ศึกสงครามกับจอมราชัน สวัสดีครับสำหรับคนที่รักในการดูหนังทุกคนนะครับ ผม Mr.K สตูดิโอวันนี้ผมขอเสนอราชันแผ่นดินเดือด หนังที่ออกฉายในปี สองพันสอง มาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ ก่อนยุคของพีระมิด กองทัพอันน่าเกรงขามจากภาคตะวันออก ได้เคลื่อนพลผ่านดินแดนอันแห้งแล้งในโลกสมัยโบราณ นักรบผู้ยิ่งใหญ่ของพวกเขาถูกแต่งตั้งขึ้นเป็นราชัน เขามีนามว่าแมนนอน เขาคือนักดาบที่มีฝีมือล้ำเลิศ จากคำพยากรณ์ของผู้พยากรณ์ ผู้ที่สามารถทำนายผลของการรบได้ทุกครั้ง แมนนอนสังหารทุกคนที่ต่อต้านเขา จนผู้กล้าเหลืออยู่เพียงไม่กี่คน หลังจากแมนนอนได้ก่อสงครามขยายอาณาเขตออกไปทั่วแผ่นดินแล้ว ชนเผ่าบางกลุ่มที่หนีรอดจากแมนนอนมาได้ ก็ต้องคอยหลบซ่อนตัว จนพวกเขาได้รวมตัวกันเพื่อหาทางออกในเรื่องนี้ แต่ละเผ่าได้เข้าประชุมหารือกัน โดยมีเฟอร์ลอนเป็นคนควบคุมในการประชุมครั้งนี้ แต่ละเผ่ามีการถกเถียงกันเรื่องของแมนนอน บางคนก็ต้องการรบ แต่บางคนก็มองว่าถึงรบไปก็มีแต่ตายเปล่า กองทัพของแมนนอนมีมากจนเกินไปที่ต่อต้านได้ ทักเมดลูกชายของเฟอร์ลอนจึงบอกให้ทุกคนเงียบ ฟังสิ่งที่พ่อของเขาจะพูดออกมา เรายังมีเวลา สามเผ่าสุดท้ายที่เหลืออยู่ในตอนนี้ จะยืนหยัดร่วมกันต่อสู้กับทรราชอย่างแมนนอน แต่บางคนก็ยังกลัว เพราะแมนนอนเขามีผู้พยากรณ์อยู่เคียงข้าง คำทำนายทุกอย่างแม่นยำเหลือเกิน มันทำให้แมนนอนรู้เรื่องของศัตรูทำให้เขาชนะศึกได้ทุกครั้ง ทำให้ไม่มีใครหน้าไหนปราบแมนนอนได้ เฟอร์ลอนจึงเสนอไปว่า ถ้าอย่างนั้นก็จัดการจุดอ่อนของแมนนอน นั่นก็คือผู้พยากรณ์นั่นเอง ถ้าผู้พยากรณ์ของแมนนอนได้ตายลงไป พวกเขาจะได้เปรียบในการสู้รบ แต่ก็มีชนเผ่านูเบียอย่างพาตาซา เขาเคยลองแล้วมันไม่ได้ผล เขาเคยโจมตีขบวนคาราวานของแมนนอน ตัดเสบียงของกองทัพ แต่พวกมันยังแพร่กระจายไปทั่วแผ่นดินเหมือนโรคระบาด บาตาซาจะไม่ยอมส่งคนของเขาไปตายในศึกที่ไม่มีวันชนะได้ จนมีชาวแอคเคเดียนปรากฏตัว ชาวแอคเคเดียนคือสุดยอดนักรบ นักฆ่ารับจ้าง พวกเขาถูกฝึกในการต่อสู้มาตั้งแต่ยังเด็ก และทั้งสามคือกลุ่มสุดท้ายที่เหลืออยู่ โดยคนแรกเขามีชื่อว่ามาเทอัส คนที่สองเป็นพี่ชายของมาเทอัสเขามีชื่อว่าเจเซฟ และคนสุดท้ายนั่นก็คือทอเจอร์ ทั้งสามถูกฟอร์ลอนเรียกตัวมาเพื่อทำภารกิจที่ไม่มีใครสามารถทำได้ แต่ทั้งสามคือนักรบที่เก่งที่สุดแล้ว โดยทั้งสามจะต้องไปสังหารผู้พยากรณ์ของแมนนอน โดยมาเทอัสเรียกค่าจ้างเป็นทับทิมสีเลือด ยี่สิบ เม็ดที่เหลือสุดท้ายของเฟอร์ลอน แต่เขาก็ยอมจ่ายเพื่อเรื่องนี้จะได้จบสักที ถ้าพวกเขาฆ่าผู้พยากรณ์ได้ ทุกคนในที่นี้ก็จะออกรบเพื่อปราบทรราชอย่างแมนนอน ทั้งสามได้เดินทางเพื่อไปค่ายทหารของแมนนอน โดยพวกเขาจะเข้าโจมตีค่ายทหารในตอนกลางคืน บุกเข้าไปยังที่อยู่ของผู้พยากรณ์ ทั้งสามเก็บทหารยามจัดการรอบๆให้เรียบร้อย และที่ตรงนั้นเป็นแคมป์ของผู้พยากรณ์ ทั้งสามจะบุกเข้าไป แต่ดูเหมือนว่าทำไมทุกอย่างมันง่ายไปหมด ทหารที่เฝ้ายามก็มีไม่กี่คน จนมาเทอัสสังเกตเห็นพวกทหารปิดล้อมทั้งสามคนอยู่ขนาบทั้งสองข้างมาเทอัสจึงบอกให้หนีไปจากที่นี่มันเป็นกับดักมาเทอัสเขาหนีไปได้ทันแต่เจเซฟและทอเจอทั้งสองถูกลูกธนูเขาเต็มๆพวกเขาหนีไปไม่ทัน มาเทอัสจึงรีบไปจัดการเรื่องนี้ให้มันเสร็จเขาแอบเข้าไปในแคมป์ของผู้พยากรณ์เข้าไปจนเห็นตัวมาเทอัสเล็งธนูระยะนี้เขาไม่มีพลาดแน่แต่พอผู้พยากรณ์หันกลับมากลับกลายเป็นว่าผู้พยากรณ์เป็นผู้หญิงมาเทอัสก็คิดมาตลอดว่าผู้พยากรณ์ต้องเป็นผู้ชายเธอมีชื่อว่าซานดาเธอบอกไปว่ามาเทอัสถูกหักหลังแล้วแล้วเธอก็รู้ชื่อของมาเทอัสด้วยทหารที่ดักรอเขาอยู่ก็เข้าจับตัวของมาเทอัสแมนนอนราชาทรราชได้เข้ามาหามาเทอัสแมนนอนเขาเก่งในการต่อสู้อย่างมากไม่เคยมีใครสามารถล้มเขาได้แต่เขาก็ไม่เคยต่อสู้กับพวกอาร์เคเดียนมาก่อนเหมือนกันได้ยินว่าพวกอาร์เคเดียนเก่งในการต่อสู้อย่างมากและคนที่ทำให้แผนมาเทอัสแตกนั่นก็คือทักเมดลูกของฟอร์ลอนที่ตอนนี้แปรพักเข้ามารับใช้แมนนอนแล้วและยังตัดหัวพ่อของตัวเองอีกด้วยแมนนอนจึงสั่งให้ลากตัวของเจเซฟเข้ามาตอนนี้เขายังไม่ตายให้มาเทอัสได้สั่งลาก่อนที่เจเซฟจะตายและมีดเล่มนี้จะเป็นอาวุธปลิดชีพพี่ชายของมาเทอัสและเขาก็จัดการฆ่าเจเซฟทันทีมาเทอัสเขาเสียใจและโกรธอย่างมากสักวันเขาจะฆ่าแมนนอนคนนี้ให้ได้และคนต่อไปที่จะตายนั่นคือมาเทอัสแต่ซันดาก็ห้ามไว้ก่อนเธอเห็นนิมิตถ้ามาเทอัสถูกฆ่าตายด้วยฝีมือของแมนนอนหรือทหารของแมนนอนสักคนความโชคร้ายจะเข้ามายังแมนนอนแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนนั่นคือนิมิตของซันด้าเห็นแมนนอนผู้ที่เชื่อนิมิตของเธอมาโดยตลอดจึงยอมเชื่อสิ่งที่เธอพูดและสั่งให้ทหารหาวิธีจัดการมาเทอัสโดยที่ทหารของเขาห้ามลงมือฆ่าโดยเด็ดขาด พอถึงตอนเช้าเขาตื่นขึ้นมากลางหุบเขามาเทอัสถูกฝังในดินเหลือแต่ห่วงของที่โผล่มาพร้อมกับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอาฟิตโจรขโมยม้าที่ได้เข้ามาขโมยม้าถึงค่ายของแมนนอนจึงจะถูกฆ่าเหมือนกัน อาฟิตจึงบอกมาเทอัสไปว่าพวกมันจะไล่มดไฟออกมาจากรังและมดไฟพวกนั้นก็จะเข้ามาขย้ำหัวของพวกเขาจนตายอย่างทรมาน แต่อาฟิตเขามีวิธีออกไปจากที่นี่และอาฟิตเขาก็ออกจากที่ถูกฝังได้จริงๆมาเทอัสบอกให้อาฟิตช่วยเขาออกไปจากที่นี่ทีเขาจะยอมทำทุกอย่างอาฟิตจึงเสนอไปว่าให้เขาออกผจญภัยกับมาเทอัสทุกที่ที่มาเทอัสเดินทางไปเขาอยากจะใช้ชีวิตแบบนั้นสักครั้งมาเทอัสเขาจึงรับปากเขาจะทำตามที่อาฟิตขออาฟิตจึงพ่นไฟไล่พวกมันออกไปจนช่วยมาเทอัสออกมาได้และสิ่งแรกที่มาเทอัสจะไปนั่นก็คืออาณาจักรของแมนนอนเขาจะไปแก้แค้นให้พี่ชายของเขานั่นเอง ตัดฉากมายังแมนนอนเขาต้องการข่าวจากซานดาคำพยากรณ์ของเธอเห็นนิมิตแล้วว่ากองทัพของแมนนอนจะพิชิตตะวันตกกองทัพของราชินีไอรีจะแตกออกเป็นสี่ทิศแมนนอนเริ่มมั่นใจในศึกครั้งนี้ว่าเขาจะต้องได้รับชัยชนะเขาจึงสั่งให้พวกนายพลเตรียมกองทัพพวกเขาจะยกทัพเข้าโจมตีพรุ่งนี้แมนนอนเขาบอกกับซานดาไปว่าถ้าเขาได้ครอบครองทุกสิ่งเขาจะให้ซานดาเป็นราชินีเคียงข้างเขาแต่ซานดาก็เน้นย้ำไปว่าเมื่อใดที่เธอเสียความบริสุทธิ์เมื่อนั้นนิมิตของเธอก็จะหายไปตลอดกาลแมนนอนถ้าเขาได้ของทุกอย่างแล้วเขาไม่ต้องพึ่งนิมิตของซานดาอีกต่อไปแล้วนั่นคือสิ่งที่แมนนอนต้องการ ส่วนทางด้านมาเทอัสและอาฟิสก็ได้เข้ามาอาณาจักรของแมนนอนได้แล้ว มาเทอัสจะเข้าไปจัดการแมนนอนเพียงคนเดียว แต่เขาก็ได้มาเจอกับเด็กข้างถนนคนหนึ่ง เด็กคนนี้กลับขโมยทับทิมเลือดของเขาไป มาเทอัสจับเด็กคนนี้ได้เขาจึงเสนอไปว่า ถ้าพาเขาไปในราชวังได้ เขาจะให้ทับทิมหนึ่งเม็ด เด็กคนนี้จึงตอบตกลงทันที ทางคู่จึงแอบเข้าไปข้างใน แล้วก็ได้ไปเจอกับฟีลอตนักบัณฑิตที่ถูกบังคับให้ทำงานให้แมนนอน เขาจะคอยคิดค้นอาวุธสุดยอดให้กับแมนนอนในการออกรบ และนี่คือผลงานล่าสุดของเขาดินปืนอาวุธทำลายล้างจากเมืองจีน ที่เขาได้สูตรมา มาเทอัสจึงถามฟีลอตเขาอยากรู้ว่าแมนนอนอยู่ที่ไหน ตอนนี้แมนนอนเขาอยู่ที่สนามประลอง มาเทอัสจึงตรงไปยังสนามประลอง รอโอกาสบนหอคอย แต่เขารอได้ไม่ทันไรทหารก็จับเด็กคนนั้นมาได้ แมนนอนจึงสั่งให้ตัดมือเด็กคนนี้ทิ้ง โทษฐานที่ขโมยของแมนนอน มาเทอัสต้องเลือกแล้ว ระหว่างฆ่าแมนนอนที่ตอนนี้มีโอกาส หรือจะช่วยเด็กที่กำลังจะถูกตัดมือ สุดท้ายแล้ว มาเทอัสก็เลือกที่จะช่วยเด็ก พวกมันเห็นมาเทอัสเขาต้องรีบหนีเอาตัวรอดซะก่อน มาเทอัสถูกปิดล้อม ถูกทหารไล่ล่าอย่างหนัก จนเขาหนีเข้าไปในราชวังของซานดา มาเทอัสเขาไม่มีทางเลือกเขาคิดออกแล้วว่าซานดาเขามีประโยชน์มากกว่าถ้ายังมีชีวิต มาเทอัสจึงพาซานดาหนีไปด้วยกัน โดยมาเทอัสจะพาเธอหนีไปที่หุบเขาแห่งความตาย แมนนอนต้องส่งคนมาชิงตัวซานดาคืนแน่นอน ส่วนแมนนอนได้ข่าวมาว่ามาเทอัสหนีรอดไปได้ และยังพาตัวซานดาผู้พยากรณ์ของเขาไปด้วย เขาจึงสั่งให้นายพลโทลักเตรียมคนฝีมือดีที่สุดล่าตัวของมาเทอัสฆ่าเขาทิ้งซะ แล้วพาซานดากลับมาให้ได้ และพร้อมฝากลูกธนูลูกนี้ให้กับมาเทอัสลูกธนูที่อาบยาพิษแมงป่อง ส่วนทางด้านทั้งสามคน พวกเขาได้เดินทางมาถึงหุบเขาแห่งความตาย คืนนี้พวกเขาจะพักอยู่ที่นี่ และในกลางดึกซานดาเธอกลับจะหนีไปจากมาเทอัสแต่เธอก็ถูกมัดเชือกที่ขาวิ่งไปไกลไม่ได้ เธอไม่ต้องการไปหาแมนนอน เธอต้องการหนีไปจากมาเทอัสไปใช้ชีวิตเป็นอิสรภาพสักที แมนนอนกักขังเธอมาตั้งแต่ยังเด็ก จนเธอไม่มีอิสรภาพเลย วันนั้นที่ซานดาช่วยไม่ให้แมนนอนฆ่ามาเทอัส มาเทอัสเป็นคนที่จะพาเธอหนีจากแมนนอนได้ มาเทอัสจึงยอมตัดเชือกและปล่อยเธอไป ข้างนอกอันตรายกว่ามาเทอัสอย่างมาก ทำให้เธอตัดสินใจอยู่กับมาเทอัสอย่างน้อยก็ปลอดภัยกว่าอยู่ข้างนอกเพียงคนเดียว พวกเขาเดินทางมาถึงทะเลทราย มาเทอัสจึงบอกไว้ว่าพายุทะเลทรายกำลังจะมาทางนี้ ต้องหาที่หลบพายุ และเขาก็เห็นนายพลโทลักกับทหารกำลังติดตามพวกเขามา มาเทอัสจึงให้ทั้งสองหาที่หลบพายุ เขาจะเข้าไปจัดการพวกโทลักเอง มาเทอัสขี่อูฐเข้าไปหาพวกมัน พร้อมพายุขนาดใหญ่ไล่ตามหลังเขามาติดๆ จนพวกมันมองไม่เห็นอะไรเลย โทลักพยายามหาตัวมาเทอัสจนเจอถ้ำ มาเทอัสต้องอยู่ข้างในแน่ โทลักจึงสั่งให้ทุกคนเข้าไปหาตัวมาเทอัสอยู่ข้างใน พวกเขาเข้าไปไม่ทันไรก็โดนทรายดูดหายไปถึงสองคน โทลักออกค้นหาแต่ก็ถูกมาเทอัสค่อยๆฆ่าไปทีละคน เหลือแค่ตัวของเขาเพียงคนเดียว โทลักเขาเริ่มกลัวเขาจึงรีบหนีออกมาจากที่นั่น หนีออกไปจากข้างนอก มาเทอัสเขาเล่นงานโทลักและจัดการแทงเขา แต่โทลักก็ใช้โอกาสหยิบลูกธนูอาบยาพิษ แทงเข้าขาของมาเทอัส มาเทอัสก็จัดการพวกมันไปได้หมด จนพายุได้ผ่านไป มาเทอัสเขารอดตายมาได้แต่อาการของเขาก็เริ่มแย่ลงจากการที่โดนพิษแมงป่องเขาหนาวสั่นไข้ขึ้นสูงถ้าไม่รีบรักษาเขาต้องตายอยู่ที่นี่แน่ซานดาเธอจึงใช้เวทมนต์ของตัวเองดึงพิษของแมงป่องออกมาจากตัวของมาเทอัสแล้วเธอก็หมดสติไปโชคยังดีที่เธอไม่เป็นอะไรมากมาเทอัสเขากลับมาแข็งแรงได้อีกครั้งมาเทอัสจึงรีบส่งข่าวให้แมนนอนรู้แมนนอนได้รับข่าวจากเหยี่ยวที่ส่งมานี่คือสัญลักษณ์ของนายพลโทลักที่บอกความหมายไปว่านายพลโทลักพลาดท่าให้กับมาเทอัสแล้วแต่เขาก็บอกกับพวกทหารไปว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนและคืนนี้พวกเขาจะเลี้ยงฉลองเพื่อชัยชนะที่อยู่ภายภาคหน้าทหารอีกคนจึงบอกว่าตามประเพณีแล้วผู้พยากรณ์ต้องอยู่ในที่ประชุมด้วยจะได้เป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารทุกคนในการออกรบแต่แมนนอนก็บอกว่าตอนนี้ผู้พยากรณ์ไม่สบายปล่อยให้เธอพักผ่อนไปก่อน ตัดฉากไปยังมาเทอัสพวกเขาเดินทางแล้วก็ได้มาเจอกับฟีลอสนักประดิษฐ์ที่กำลังทดสอบดินระเบิดและเขาก็ทดสอบมันได้สำเร็จเขาจึงขอเดินทางไปกับทั้งสามคนด้วยจนพวกเขาเดินทางมาถึงแหล่งน้ำที่ไม่ค่อยได้เจอในสถานที่แห้งแล้งแบบนี้และที่นี่ก็มีเจ้าถิ่นเหมือนกันพวกเขาถูกปิดล้อมโดยนักรบชนเผ่านูเบียชนเผ่าของบัตตาซาทั้งสี่คนถูกจับตัวเข้าไปยังหมู่บ้านของชาวนูเบียและก็ได้ไปเจอกับบัตตาซาดูเหมือนเขาไม่ชอบมาเทอัสที่เขาจะพาศัตรูเข้ามาทำลายหมู่บ้านของพวกเขาสถานที่แห่งนี้เป็นความลับมานานแล้วอีกไม่นานพวกทหารของแมนนอนจะแกะรอยและเจอสถานที่ตรงนี้ได้และบาตาซาก็อยากจะฆ่าสันดาผู้พยากรณ์ของแมนนอนแต่มาเทอัสเขาไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นแน่บาตาซาจึงเข้าต่อสู้กับมาเทอัสด้วยพละกำลังที่ไม่ต่างกันทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างสูสีต่างฝ่ายต่างถูกเล่นงานจนสุดท้ายมาเทอัสก็เป็นฝ่ายชนะจนได้เขาไม่ต้องการที่จะฆ่าใครพวกเขามีจุดหมายเดียวกันนั่นก็คือการฆ่าแมนนอนควรจะร่วมมือกันไม่ใช่ฆ่ากันเองแบบนี้แมนนอนจะอันตรายมากกว่าเดิมถ้าเขาได้ตัวซันด้าไปแมนนอนจะไม่มีวันหยุดถึงซ่อนนางไว้อย่างมิดชิดที่สุดแมนนอนจะหานางพบอยู่ดีและถ้าไม่มีใครหยุดแมนนอนได้แมนนอนจะเดินทางฆ่าทุกคนอยู่ดีบาตาซาจึงเริ่มใจอ่อนและเขาจะเข้าร่วมกับมาเทอัสในการจัดการแมนนอนคืนนี้พวกมาเทอัสจะพักอยู่ที่นี่ซานดาเธอได้สัมผัสตัวเด็กและเธอก็เห็นนิมิตขึ้นมาอีกครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่เลวร้ายเอามากๆแมนนอนจะบุกมาที่นี่และฆ่าทุกคนไม่เลือกหน้าไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้หญิงก็ตามเธอจึงเอาเรื่องนี้ไปคุยกับมาเทอัสเธอเห็นนิมิตแมนนอนจะตามมาที่นี่ฆ่าทุกคนในหมู่บ้านและเธอก็ลองสัมผัสตัวของมาเทอัสและก็ได้เห็นว่ามาเทอัสจะตายถ้าสู้กับแมนนอนแต่มาเทอัสเขาไม่สนใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเขาขอลิขิตชะตาของตัวเองจนกลางดึกเธอกลับตัดสินใจออกไปจากหมู่บ้านเพื่อกลับไปหาแมนนอนเพื่อปกป้องคนพวกนี้ถ้าเธออยู่ที่นี่ต่อแมนนอนต้องบดขยี้ฆ่าทุกคนที่นี่ไม่มีเหลือแน่พอเช้าวันต่อมามาเทอัสรู้ว่าซันด้าเธอหนีไปไปหาแมนนอนเขาจะไม่ปล่อยให้เธอต้องไปเป็นทาสแมนนอนอีกต่อไปแล้วมาเทอัสจะไปช่วยซันดา บาตาซาจึงขอไปด้วยไปช่วยอีกแรงครั้งนี้จะเป็นศึกที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขาส่วนทางด้านแมนนอนพวกเขาต่างเลี้ยงฉลองเพราะพรุ่งนี้พวกเขาจะยกทัพไปจัดการเมืองที่แข็งข้อกับแมนนอนให้ทุกคนดื่มกินกันอย่างเต็มที่จนมีนายทหารคนหนึ่งมาบอกว่าทหารทุกคนในตอนนี้ไม่สบายใจเพราะพวกเขาไม่เห็นหน้าผู้พยากรณ์มาหลายวันแล้วเธอเป็นกำลังใจในการออกรบของพวกทหารทุกคนและเธอก็ปรากฏตัวออกมาแมนนอนก็ตกใจไม่น้อยแมนนอนจึงให้เธอบอกทุกคนไปว่าเธอเห็นอะไรในการออกรบครั้งนี้เพื่อความสบายใจของพวกทหารเธอเห็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ศัตรูจะก้มหัวให้กับทุกคนนั่นคือกำลังใจของทหารทุกคนนั่นเองส่วนทางด้านมาทิอัสก็แอบเข้าไปในราชวังจัดการทหารบนกำแพงและทหารยามแมนนอนเห็นซานดาเธอจึงสั่งให้เธอเข้าไปในห้องมีอะไรที่ต้องพิสูจน์แมนนอนสังเกตเห็นว่าเธอเปลี่ยนไปเขาจึงจะอยากลองว่าซานดายังมีพลังเวทมนต์เหมือนเดิมหรือไม่เห็นนิมิตไม่มีผิดพลาดในเหยือกหกใบมีงูเห่าอยู่สี่ตัวให้เธอล้วงมือเข้าไปข้างในเพื่อหาว่าใบไหนที่ไม่มีงูถ้าเธอพลาดเธอจะถูกงูกัดนี่คือการเช็คของแมนนอนว่าเธอจะไม่ใช่คนทรยศที่ไปเข้ากับพวกมาเทอัส ใบแรกไม่มีอะไรอยู่ข้างในแต่ใบที่สองกลับมีงูเห่าเธอใช้เวทมนต์บังคับงูเข้าโจมตีแมนนอน และขณะนั้นเองมาทิอัสก็กระโดดเข้าโจมตีแมนนอนทั้งคู่ได้เผชิญหน้ากันการต่อสู้ของทั้งคู่ดูเหมือนว่ามาทิอัสจะสู้แมนนอนไม่ได้ส่วนทางด้านอาฟิสและฟีลอสทั้งคู่ได้รับหน้าที่ในการระเบิดเสาของปราสาทเพื่อจะพังที่นี่ให้ราบเป็นหน้ากอง ส่วนบาตาซาก็ได้เผชิญหน้ากับทัดเมดลูกชายทรยศของเฟอร์ลอนและบาตาซาก็จัดการฆ่าเขาทิ้งทันทีทางด้านมาทิอัสกำลังต่อสู้กับแมนนอนแมนนอนเขารวดเร็วในการออกดาบแต่เขาก็ชนะพละกำลังของมาทิอัสไม่ได้มาทิอัสกำลังได้เปรียบเขากลับโดนทหารยิงธนูเข้ากลางหลังเต็มๆซันดาเห็นอย่างนั้นจึงรีบเข้าไปจัดการทหารคนนั้นมาทิอัสเขาใช้กำลังสุดท้ายดึงลูกธนูออกมาจากหลังของเขาแล้วเล็งไปที่แมนนอนและจัดการยิงแมนนอนทันทีเข้ากลางอกของแมนนอนเต็มๆพร้อมปราสาทก็เกิดระเบิดขึ้นทหารทุกคนได้เห็นการตายของราชาแมนนอนจึงขอยอมแพ้และยอมรับมาทิอัสเป็นกษัตริย์ปกครองพวกเขาบาตาซาเขาขอจากลาให้มาทิอัสปกครองอยู่ที่นี่อย่าลืมว่าตัวเองเป็นใครจงใช้อำนาจอย่างถูกต้องและมาทิอัสก็ได้ปกครองเมืองแห่งนี้โดยมีซานดาเคียงข้างเขาแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ